ศรีธรรมราชนะฮะ ก็ประสิทธิ์คุณมา ดูการอัปเดตวันนี้วันที่แปดนะครับ เดือนสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หรือว่าสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี ก็เข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ ทางเข้าก็ซุ้มอลังการมากนะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะ เอฟ ซี ถึงไหนแล้วนะครับ นี่ นี่บรรยากาศนะฮะ คงจะใช้นะประมาณตั้งปีสองปีนี้ฮะ หลังจากโควิด หายไปนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ มีสองชั้นนะ สามารถขึ้นไปแล้วก็ อัปเกรดนะ นี่ผมจะเวียนเข้าไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็ขณะนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะมาดูครับการ โปรเจกต์ใหญ่นะครับของรัฐบาล อัปเกรดกันทั่วสนามบินนะท่าอากาศยานนะ ทั่วทั่วประเทศนะ สำหรับของรัฐบาลนะครับ เอฟ ซี ก็มีถนนหนทางในการที่จะ เข้าไปนะแล้วก็มีอาคารด้วยนะครับ นี่ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะอันนี้ปีที่สอง หรือว่าสามปีนี้แล้วนะก็ถือว่า มีการสร้างถนนขึ้นมานะ ฝั่งนู้นนะฮะ เพื่อที่จะทำ ทั้งระบบนะการจราจรนะจะไม่ติดขัดการจอดรถ ต่อไปคงจะเก็บเงินหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เอฟ ซี นี่ เราดูอาคารด้านข้างนี้อยู่นะฮะ ผมขอซูมเล็กน้อยนะ เอฟ ซี ซูม นิ่งหรือเปล่า ช้าๆนะ โอ้โอ้ย ซูมมันก็สั่นนะไม่ได้ใช้ตัวสั่นนะ มีปั้นจันสองอันนะครับ แล้วก็ โครงสร้างนะลักษณะ modern modern นะฮะ modern modern นะฮะ เอฟ ซี ตรงนี้บริเวณนี้ที่จอดรถบัสนะฮะที่ด้านข้างเนี่ยแต่ว่าคงเดิมๆนะแต่ว่าคงจะ เฮ้ยมีนกเดินอยู่ นี่ครับบรรยากาศเขา อันนี้ผมกำลังลอดนะ ลอดอาคารเก่านะนี่อาคารเก่านะ อาคารของ แล้วก็ที่กำแพงนี้จะมีการสร้าง อาคารอีกอาคารหนึ่งนะสิ นี่ ก็ถือว่า เงียบนะตอนนี้เพราะว่าไม่มีไฟบินหรือว่ามีน้อยนะ มีน้อย โอ้โหดูนี่ทางเข้านะ ทางเข้าสนามบิน ประตูทางเข้า รถลูมิสอ่าลูมูซีนนะ นี่ ยิ่งใหญ่จริงๆนะสิดู modern จริงๆนะ modern มากๆเลย นี่เดี๋ยวผมไปด้านข้างแล้วกันนะสิ่งด้านข้าง อีกนิดหนึ่งนี่คือเข้าไปดูบริเวณที่จอดรถด้วยนะ กำแพงนี้ ห้ามเข้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะ สนามบินนครศรีธรรมราชใช้เลือกใช้หมุด อิฐมวลเบานะจากคุณภาพสูงจากอินซีซูเปอร์บล็อกนะฮะ นี่ โฆษณาเพียบเลยนะ เอฟ ซี เอาละแล้วก็เลี้ยวซ้ายดูนะ เดี๋ยว เข้าไปดูใกล้ๆนี่ฮะ นี่เป็นแบบนี้นะ โอ้โห ความทันสมัยคงจะเกิดขึ้นนะ ที่จอดรถว่างขวางโอ้ยมีสะพานขึ้นไปชั้นสองนะเราไป ไปจอดลงข้างบนนะเสร็จแล้วก็วนกลับเลยนะไปจอดหรือว่าจะกลับไปเลยนะฮะโอ้โหถือว่าอลังการมาก นะแล้วก็เป็นโครงถักแบบ เหลี่ยมๆนะ เอฟ ซี ด้วยยัง โอ้ย รถมาหรือเปล่า รถมาผมก็เดี๋ยวเวียนนิดนึงนะ เขาไม่ได้เข้ามาจอดตรงนี้นะ โอเค โอเคเข้าไปทางโน้นไปทางนี้โอ้นี่ครับเป็นไงบ้างใช้อิฐมวลเบานะ จาก นกอินทรีนะ เอฟ ซี นกซุบกนะ โอ้โห เร็วๆนี้คงได้ใช้แน่นอนนะผมว่า ประสบการณ์ของผมก็นะคงจะนะฮะคงมาเสร็จแล้วคงไม่ได้มาด้วยจะมาหรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกันนะก็ถือว่า ได้ระดับหนึ่งนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินหรือยังนะก็ไม่มั่นใจแต่ว่าโอเคนะ เอฟ ซี ก็ ของรัฐบาลนะช่วยกัน ว้าว นี่ ผมขอไป ดูด้านหน้าด้านหน้าแล้วกันนะแต่ต้องไปอีกถนนหนึ่งนะ เอฟ ซี ไปอีกถนนหนึ่ง เลี้ยวได้หรือเปล่าเนี่ย ชิปหายหรือเปล่า เฮ้ย เลี้ยวไม่ได้ต้องถอยหลังออกไปนะ เอฟ ซี อ่ะดูนี้แล้วกันอ่ะดูใกล้ๆนี้ ใกล้ๆนิดหนึ่งเข้ามาคิดหนึ่งนะ เอาเป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมแล้วกันนะเปลี่ยนมุมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะได้ รู้ว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับโอ้มันไกลนะ เอฟ ซี มันดูไกลแต่ว่ากล้องผมโทรศัพท์ผมมันซูมได้หรือเปล่านะ วันนี้พามาดู เสร็จแล้วก็จะได้กลับบ้านนะไป จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปทางตรงข้ามอีกตรงข้ามหนึ่งเพื่อจะมองเห็น ด้านข้างของ สนามบินนะฮะ ว่าเขาเป็นอย่างไรนะ นี่อัปเดตใหม่หมดเลยนะ เส้นทางถนนเลยนะ ปรับพื้นใหม่นะ ผมขอไปอีกเส้นหนึ่งนะไปมอง ด้านข้างของสนามบินนะ ความสีวิไลความ ตื่นตาก็ยังเริ่มมาแล้วนะสิ นี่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  ตรงนี้ก็ได้ ขอถอยหลังนิดนึง เอาละ อันนี้พามาดูนะ บริเวณนี้เป็นที่จอดรถชั่วคราวนะเดี๋ยวพามาดูสนามบิน นานาชาตินครศรีธรรมราชนะ เอฟ ซี กำลังสร้างอยู่นะ ว้าวนี่ฮะหน้าต่างเขาเป็นอย่างนี้เลย เออดี เป็นไงบ้าง สุดๆนะมันใหญ่นะครับ เอ ซี มันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวขอซูมหน่อยนะ ซูม เรายังเล็กกว่านะนครศรีอ่ากระบี่นะกระบี่ ใหญ่กว่านะ โอ้โหดูนะ ที่จอดรถ ขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะ วนกลับมาได้นะ เอฟ ซี ก็เป็นไงบ้าง เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจด้วยนะ มันมีทางขึ้นนะแล้วก็ทางลงอีกฝั่งหนึ่งนะวนกลับมา เขาคงถนนนะแบบแก้ปัญหา จราจรด้วยนะ เดี๋ยวผมก็ขอวนกลับบ้านเลยกันนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บริเวณนี้ที่ผมมาขับดูเลเซอร์นี้ก็คือเป็นเส้นที่จอดชั่วคราวนะ นะแล้วก็ได้กลับบ้านนะ ขี้เกียจรอนะรอนานนะไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะครับเสียงขอบคุณนะครับ